สวัสดีครับผมครูวุฒิจันให้ฟรีสไตล์นะครับสวัสดียามเช้านี้นะครับ ที่ราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับกำลังจะเดินทางมาทำงานเดี๋ยวพาไปดูสถานการณ์น้ำนะครับ ภาพชัดไม่ชัดประการใดขออภัยถือว่าเป็นการรายงานอัปเดตสถานการณ์นะครับกับถนนเส้นหลักนะครับของพี่น้องว่าเรานะครับก็คือถนนสาย อุทุมพรราษีไศลหรือ ราษีไศล ไป ตัวจังหวัดสุรินทร์ก็ได้นะครับ เส้นนี้นะครับเป็นเส้นหลักที่จะเข้าสู่ อำเภอราษีไศลโดยตรงนะครับมีทางเดียวที่จะข้ามแม่น้ำมูลไป เดี๋ยวเราไปรับชมกันพร้อมๆกันนะครับ โอ้ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม ตรงที่ถ่ายไปเมื่อวานนะครับที่มันมีเนินดินนิดๆนะติดกับถนนนะตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> เอาละครับ <laughs> มาครึ่งเลนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลตอนเย็นจะเป็นอย่างไร อันนี้ครึ่งเลนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันกับผมนะครับอันนี้ก็ครึ่งเลนแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับครึ่งเลนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ครึ่งเลนแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ล้นมาหนึ่งเลนแล้วนะหนึ่งเลนเต็มๆนะครับเลนหนึ่งแล้วนะ หนึ่งเลนแล้วก็ถนนเปียกแล้วก็มีน้ำไหลแล้วนะครับถนนนะครับ ถนน ออกจากราษีไศลนะครับนี่ นะออกจากราษีไศลนะครับก็จะสั่นหน่อยนะครับขับไป ขี่รถไปก็อย่างนี้แหละนะครับ น้ำมีในผิวถนนแล้วนะครับโอ้ใจเย็นๆลูกพี่โธ่ เผื่อคนอื่นด้วยดิแหมกูจะเปียกหมดแล้วเนี่ย เนี่ยครับ นะครับเลนจราจรฝั่งโน้นเรียบร้อยเป็นหนึ่งเลนแล้วนะครับเรียบร้อยเป็นหนึ่งเลน เห็นไหมครับเรียบร้อยเป็นหนึ่งเลนแล้วนะครับ ถนนราศีเรานะครับนี่ ประวัติศาสตร์ไหมครับเกิดมาอายุ37จะไม่เคยเห็นเลยนะครับแต่เขาบอกว่ามันเคยมีมันเคยมีแหละที่ไหนก็ต้องเคยมีเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์มันเคยมีอยู่แล้วแต่ เราไม่เคยเห็นนะดิ ปัญหามันเนี่ยเห็นไหมครับลุยเลยสายลุยนะครับ <laughs> ผมก็ลุยเหมือนกันนะครับสายลุยนี่ครับเห็นไหม ผมก็สายลุยเหมือนกันเพราะว่ามอเตอร์ไซค์สายลุยเหมือนกัน <laughs> โอ้โหตรงคอสะพานสองครับ แต่ดูตรงสะพานสองนะครับ ท่วมแล้วนะครับ น้ำไหลแรงเลยนะ เนี่ยผิวนี่ขับไม่ได้มาดูดิสะพานสองไปแล้วแล้วตอนเย็นกูจะกลับยังไงวะเนี่ย ผมจะกลับยังไงเนี่ยตอนเย็นเห็นไหมครับสะพานสองเรียบร้อยดี โอ้ยรองเท้าเปียกแล้ว นี่บรรยากาศตรงสะพานสองนะครับ โอ้พระเจ้าพระเจ้าเอ๋ย <laughs> อะไรจะขนาดนี้ปีนี้ สะพานสองเรียบร้อย นะแถวนั้นราษีไศลเรา หนึ่งเลนปิดแล้วนะครับหนึ่งเลนฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลนฝั่งนี้ นะครับรถ ไม่สามารถสัญจรได้เพราะเขาปิดเลยนะครับปิดเลย ต้องมาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้เนี่ยการเดินทางจะไปทำงานได้ไหมนะครับ ถ้าน้ำสูงก็คงจะต้องใช้รถยนต์ไหม นะครับก็ว่ากันไป นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่ช่วงนี้ หมดไปเยอะหมดไปเยอะ <laughs> เดือนนี้ เนี่ยสภาพการจราจรวันนี้ก็ค่อยๆไปค่อยๆมากันเด้อ นะครับ กับการ พื้นที่นะครับของอำเภอราษีไศลเรานะครับ อีกจุดหนึ่งครับตรงโค้งตัวเอสนะครับก่อนขึ้นเนินหนองอึ่งก็เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ปิดหนึ่งเลนเหมือนกันนะครับหนึ่งเลนเหมือนกันปิดเรียบร้อยนะครับหนึ่งเลน หนึ่งเลนปิดแล้ว น้ำผิวถนนก็ มีแล้วตรงหน้านะครับเริ่มมีแล้วตอนเย็นน่าจะหนุนขึ้นมากกว่านี้ นะครับผมต้องรีบกลับแต่หัววันแน่นอนนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ สภาพ โอ้ยกขาก่อน รองเท้าผมเปียกหมดแล้วเนี่ย ได้แล้วครับ แต่ตรงจะขึ้นเนินหนองอึ่งนะครับก็มีน้ำขัง แต่ก็ดียังไม่ปิดหนึ่งเลนนะครับ ก็ มีแค่นี้แหละนะครับกับการที่น้ำขึ้น นะครับในระหว่างทางราษีไศลนะครับ น้ำเริ่ม นองถนนแล้วนะครับนะพี่น้องสัญจรก็ระมัดระวังด้วย ดูรถเล็กกันหน่อยไม่ใช่ว่าขับ เอาแต่อารมณ์แหมไม่อยากจะพูดเลย เมื่อกี้ก็โดน10 ล้อเบียดมา <laughs> เดี๋ยวเหอะมึง โอเค ไปเดินทางก่อนครับ อันนี้ก็ขนาดว่าใกล้ๆเนินนะครับเนี่ยขนาดใกล้ๆเนินยัง น้ำยังปิ่มแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเรือยังจอดอยู่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ ไป ถ่ายตรงที่ถ่ายไปเมื่อวานนะครับ ที่เป็นหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้น้ำสูงขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ระดับน้ำสูงกว่าเมื่อวานอีกเมื่อวานอยู่ตรงโน้นหน้าบ้าน แต่วันนี้ขึ้นมาตรงเนี้ยตีนแล้วนะครับ ขึ้นมาเร็วมากเลยนะ นี่แหละครับสถานการณ์ของจังหวัดศรีสะเกษเราอำเภอราษีไศลนะครับนี่อยู่ในเขตบริเวณตำบลหนองอึ่งนะครับบ้านห้วยใหม่ หรือบ้านตรงต้นนี่แหละไม่แน่ใจนี่แหละครับน้ำ ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ โอเคแล้วเราเดินทางต่อครับแวะมาถ่ายให้ดูครับ ได้เลยครับก็เดินทางกันต่อนะครับก็แวะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับตามเส้นทางที่ผมเดินทางนะครับ กับอัปเดตให้ดูนะครับสถานการณ์น้ำนะครับในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ฝนนะครับฝนก็ยังไม่ได้หยุดนะครับเมื่อคืนก็ตกนะครับที่บ้านผมราษีไศลเมื่อคืนฝนก็ตกนะครับฟ้าร้องด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นพายุหรืออะไร มีฟ้าร้องอีกต่างหาก ครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับที่โรงเรียนเรียบร้อยนะครับก็ กับสถานการณ์น้ำที่เห็นนะครับ ไม่รู้ตอนเย็นจะขึ้นอีกรับรองว่าขึ้นอีกแน่นอนตอนเย็นนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ จะเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่แน่ๆล่ะในสัปดาห์นี้นะครับนะในวันนี้วันอังคารนะครับวันอังคารที่4ตุลาคม2565เนี่ย มันยังขนาดนี้ภายในสัปดาห์นี้5 6 7ไปเป็นต้นไปเนี่ยจับตาดูได้เลยถนนเส้นนี้น่าจะ ท่วมสูงพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมก็มารายงานแค่นี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมจะให้ฟรีตายครับโอเคครับบ๊ายบาย